เสร็จแล้วเอามือวางไว้ที่หน้าขานะครับทั้งสองข้างนะครับเอียงศีรษะไปทางศีรษะผู้ป่วยนะครับแล้วมองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะครับนับ1 ถึง 8พร้อมกันครับเริ่มครับ
อยู่ข้างไหนก็ได้
4 5 6 7 8ตอนที่พระคุณเจ้าเอียงไปนะครับให้ดูตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะครับก็คือดูว่าตากระพริบไหมไอหายใจไหมหน้าอกกระเพื่อมไหมแขนขาขยับไหม
โอ้นี่ตากระพริบเป็นลูกแล่นแล้วเนาะ
ถ้าไม่มีสัญญาณชีพที่พูดมาเมื่อกี้นะครับให้ตะโกนว่าไม่หายใจ CPR ตะโกนครับ
โกยทะโยบปฏิว่าแล้วเนี่ย
ไม่หายใจ CPR
เสร็จแล้วนำมือทั้งสองข้างมาประสานกันทุกลูกหาจุดตัดเจอไหมครับอ่ะก่อนเราจะไปต่อเดี๋ยวเราหาจุดตัดกันก่อนแล้วกันครับ นิมนต์นะครับเอานิ้วชี้มือขวานะครับจิ้มไปที่จุดตัดนั่นก่อนครับจุดตัดก็คือ ใต้ราวนมใต้ราวนมนะครับตัดกับกึ่งกลางลำตัวนะครับชี้ไว้นะครับ เดี๋ยวชี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งประสานมือนะครับตอนนี้ชี้ไว้ก่อน
มือซี่ครับมือซี่
ชี้จุดตัดไว้ก่อนนะครับ
นิ้วมือครับนิ้วมือมือซี่นิ้วซี่ครับนิ้วซี่ครับนิ้วซี่
เอามือขึ้นมาก่อนค่ะ
ไปทางนี้
เออครับผมเมน
หานมมานี่ครับ
ชี้จุดตัดเอานิ้วชี้จุดตัดไว้
ครับมานี่
อย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้าเฮ็ดจุดตัดก่อน
ครับพอได้จุดตัดแล้วเอามือประสานกันเอาส้น
เอามือสี่ครับ มันตัดบางไหนมาเนี่ย
เออ
มือด้านล่าง
ครับผมเหมือน
ครับ
ไปไว้ตรงที่เรา
กัน
เออ
ชี้เมื่อกี้ครับตรงที่พระเจ้าชี้เมื่อกี้นะครับ
แล้วจะเอามือลง
บ่กล้าบายบ่เท่านี่เนาะ
เดี๋ยวไอ้มันจะซี่โครงสีหักของคนดีๆครับ
กางเข่าออกให้เท่าหัวไหล่นะครับ
กลางเข่าออกให้เท่าเมื่อไหร่นะครับ ไม่เท่าไม่พอดีนะครับ
กางเข่าออกให้เท่าหัวไหล่นะครับ แล้วก็เตรียมกดนะครับ
เอา ให้เท่ากันกับไหลไอ้คนป่วย
โน้มตรงมาข้างหน้าครับ
ไว้เจ้าของ
อันนี้ทำ CPR
โน้มตรงมาข้างหน้าให้ได้90องศานะครับแล้วก็ เตรียม CPR นะครับ เดี๋ยวรอจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับ จะ ตามจังหวะครับ
เอาละแม่บาดเนาะ เออคืออยู่ได้ล่ะเนาะ
เงยหน้ามองไปด้านหน้านะครับ มองไปด้านหน้าไม่ต้องมองลงหุ่นนะครับไม่งั้นจะหน้ามืดนะครับมองไปด้านหน้าครับ2 นาทีนะครับ
เสียงฉี่เขาตีใส่ ตึงครับแขนตึง
แขนตึงนะครับ
แขนตึงครับแขนตึง
มันก้มหน้าเด้ CPR มาแล้วเลย CPR เจ้าของเด้
อืม เมื่อยแล้วบ่
ผ่านไป30 วินาทีครับ
<laughs> หน้าแดง เอาออกแล้วแม่แมทน่ะป่วยเลยฮะ
หนักกว่า CPR มันเด้ครับ
มองไปข้างหน้านะครับไม่ต้องมองตรงหุ่นนะครับ
เออ หายใจทันอยู่บ่ เออ
1 นาทีผ่านไปครับเหลืออีก1 นาทีนะครับ
เออ
ก็ปวดข้อมือนะ
ฮะ ว่าหายใจบ่ทันก็ย้อนแมทนี่ตัวนี่ ตอนนี้กำลังทดสอบทำ CPR ช่วยเหลือเบื้องต้น ปั๊มหัวใจ
อีก30 วิครับผม
ครับพยายามแขน
โอ้
ตลอดเลยนะครับกดลงทิ้ง
สองนาที
นะ
น้ำหนักจากไหล่
ไม่ อันนี้สาม
ตามจังหวะจึ๊บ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 กดลงตามจังหวะนั้น
เข้านะครับ ตามเสียง
เป็นยังไงครับ3 นาที
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หยุดครับ
เป็นยังไงครับตายโลดมาสั่น ไอ้ผู้กดนี่ล่ะ
หยุดเสร็จแล้วนะครับเราจะยังไม่จบกระบวนการนะครับเราเอียงศีรษะไปทางศีรษะผู้ป่วย ประเมินผู้ป่วยอีกรอบนึง
เหมือนกับประเมินใหม่ดูอีกรอบครับ
นับ1 ถึง 8พ
เอาเบิ่งดูเราหายใจอยู่บ่นี่
ร้อมกันครับเชิญครับ
ตามอง ตาดูหูฟังครับ ตากระพริบไหมหน้าอกมีการกระเพื่อมไหมหายใจไหม
ครบ8 แล้ว พอครบ8แล้ว
เก้าไป
ถ้าผู้ป่วยมีสัญญาณชีพนะครับถ้าตากระพริบหรือว่าไอหายใจแล้วหน้าอกกระเพื่อมแขนขาขยับให้จับท่าตะแคงข้างนะครับโอเคครับนิมนต์
ติดต่อเลย ตื่นแบบตื่นเลย ตื่นเลย
พระคุณเจ้าชุดนี้พักนะครับ ชุดต่อไปเชิญครับ
จะเป็นลม
ทุกท่านพูดนะครับตามสไลด์นะครับ3 2 1เริ่มครับ
ส่งหมอบ
สถานการณ์ปลอดภัยเสร็จแล้วลงไปนั่งเลยครับ
คุกเข่าเลยครับ
อ้าว อันนี้มนต์นั่งคุณหมอ
ปลอดภัยเศร้านี่จะไป
ได้ครับ เอาเป็นสภาพนะครับได้เลยครับผม
ลำดับต่อไปเราจะปลุกเรียกผู้ป่วยนะครับใช้มือสองข้าง ตบที่ไหล่ของผู้ป่วย
เออเอา
3 ครั้ง2 รอบนะครับแล้วพูดคำว่าโยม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 นะครับเตรียมครับ3 2 1เชิญครับ
เฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่น เออ เออ ครับ เฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่น
ปลุกเรียกเสร็จแล้ว
โยม
ยกมือขวาขึ้นครับยกมือขวาขึ้น
โยมโยมเลย
ขอความช่วยเหลือพร้อมกันตามสไลด์นะครับ3 2 1เสร็จแล้ว
อ่า
มาทำเลย
เอามือลงครับเอามือทั้งสองข้างวางไว้หน้าขาของตัวเองนะครับเอียงศีรษะไปทางศีรษะผู้ป่วยมองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะครับนับ1 ถึง 8พร้อมกันครับเริ่มครับ
1 2 3 4 5 6 6 7 8
ตอนที่เรานับนะครับเราดู1 ครับเราดูตากระพริบไหม2ไอหายใจไหม3หน้าอกกระเพื่อมไหม4แขนขาขยับไหมถ้าไม่มีสัญญาณชีพตะโกนว่าไม่หายใจ
หืม เบิ่งพุ่น
CPR ตะโกนครับ คราวนี้เอานิ้วชี้นะครับนิ้วชี้มือขวานะครับชี้ไปที่จุดตัดนะครับลองหาจุดตัดก่อนนะครับจุดตัดก็คือราวนม
แล้วก็จุด เฮียนในหาตัด
กับตรงกลาง
โอ้
สีล่ะ
ลำตัวนะครับตัดกันนะครับ
พี่
หาไม่จุดตัดมันนั่นเขาเป็น
อ่า
ชี้ไว้นะครับเดี๋ยวพี่ๆจะดูตำแหน่ง
โอ้เพิ่นหาของเพิ่นผู้ใด
ข้างในอีกมันบ่ตัดเลยนะมันพาแล้วเลย
ให้นะครับ
ตรงครับ
พอได้จุดตัดแล้วเอามือประสานกันนะครับ
เออเอา
แล้วเอาส้นมือไปวางไว้จุดตัดตรง
เอา
นี่นี่นี่
เมื่อกี้นะครับ
ส้นมือค่ะ
บอสมือ
ต้นมือครับอาจารย์
นะสดเออ
ต้นมือนะครับ
วางตรงจุดตัดแทนค่ะ
บางเขาตัดหมดแล้วต้นมือเขาเนี่ย
อืม
ค่ะ
กลางอาจารย์หากลางไหน
มือจุบเสียเดียว
เอามือออกมาเลยค่ะ
เออ
เอานิ้วเอามือข้างขวามือขวาลง
กลางขวาลงแม่นครับ
ค่ะ
เอา
ซ้ายออก
เอาซ้ายออก
เอา
แขนตึงนะครับคราวนี้แล้วก็โน้มลงมาให้ได้90
เอาต้นไม้
เออ
องศานะครับ
เอาสนัดข้างใดนำรถ
โน้มมาข้างหน้านะครับ
เสียงจังสั้น
เอากลางขาออกให้มันเสมอ
นั่น
โน้มมาข้างหน้านะครับ
ข้างในครับ
เออ
กลางขามันเท่า
มันเสียงไงมันตรง
เอาอะไร คนสลบมา
ไอ้มันตรงหนาเจ้าของคนเสียงจังสั้นองศามัน
โน้มมาข้างหน้า
องศามือ
แล้วรอจังหวะนะครับ
ขยับเข้าไป
มือไม่ต้องกระดิก กระดิกแต่
เอาต้นมือนะครับต้นมือใส่ครับหมองตัวตัดเมื่อกี้นะครับ
สิโค้งหักได้กวนแห้งหลาย
องศามือเจ้าไม่ได้เอียงจังสั้นเนี่ยเขาเห็นมันตรง
รุ่นสัมกีฬาทีมชาติเนาะ
เดี๋ยวเราจะปรับนะครับ
เป็นหนาเป็นตาของลูกหลวงครับตรง
บอกโอ้
บ่ได้
ด
เสียหนา
โอ้
งส่งเขาประกวด
ลูกหลวงนะ
เดี๋ยวครับไอ้ทีมมันมา
เดี๋ยวขอเชื่อมเน็ตแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเด้อ ทิ้งลงไปแบบนี้
เตรียมตัวนะครับเริ่มครับ
อ้าวนำเลย
อาจารย์โน้มตัวขึ้นมาค่ะโน้มตัวขึ้นมา
เสียงครับ
เออ
มือยังงอครับมือยังงอแขนตึง
แขนตรงๆลงลงเต็มเต็ม
มองไปด้านหน้านะครับไม่ต้องมองลงหุ่นนะครับ
เดี๋ยวไปข้างหน้า
เออ
ตายคนป่วยคอยมือ
เลี้ยงเร็วกว่านี้เร็วเร็วกว่านี้
อย่าให้มันโง่ที่แขนนะ
ผ่านไป30 วิครับ
เป็นหน้าเป็นตาหลวงได้บ่
เมียนหน้าตาหลวงมันเสียสิดีนี่เจ้าดิ
เออ
แขนพยายามตั้งฉากนะครับทิ้งน้ำหนักจากไหล่ลง โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับแขนมันตั้งฉากเพราะฉะนั้นหัวมันจะใหญ่ไปนิดนึง
1 นาที 15 วิแล้วครับ
ครับ1 นาที 15 วิแล้ว เวลาปกติเนี่ยพอต่ำกว่า30 นาทีเลย เปลี่ยนกันหายก้นเข่าครับ เขาเอามือผู้เดียว3 นาทีเป็นได้ไหน
อีก30 วินาทีครับ
แสดงว่าผู้ป่วยคนนี้ ซอยบ่ได้
มองไปด้านหน้าครับมองไปด้านหน้าครับไม่งั้นจะหน้ามืดนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หยุดครับ
หยุด
เสร็จแล้วเอามือวางไว้ที่ เราเอียงไปเราดูหนึ่งเราดูตากระพริบไหมสองไอหายใจไหมสามหน้าอกกระเพื่อมไหม
บ่เฮ้ยเขาเปลี่ยนแล้ว
สี่แขนขาขยับไหมถ้ามีสัญญาณชีพที่ว่ามาแล้วก็จัดท่าเอาแต่แขนท่านะครับโอเคครับหมดพระคุณเจ้าพักนะครับ
โอ้ของหัวหน้าเพิ่น แล้วมันจะแตกจะเบ้าตาให้มันถูกกว่า
ชุดนี้พักนะครับ
100 กว่าบาทนะเปลี่ยนรถ
ครับผม ชุดนี้ฉันเบรกได้ครับ
เหลืออีกไหมครับ
มีอีกไหมครับ